ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องผ่อนคลายให้สบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจของเราเนี่ยไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ เราจะได้ทำกิจ ของพระอริยเจ้า คือกิจที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย ท่านทำอย่างนี้ ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วนะ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ทำกิจอย่างนี้นะ และใจของท่านก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ นิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่ก่อนบรรลุมรรคผลนิพพานกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว ก็นิ่งอยู่อย่างเดียวในตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7นี้เนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่ สำคัญมาก มากกว่าตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นในโลก แม้ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนรวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ชีวิตของเราก็จะได้สมความปรารถนา เพราะสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนานั้นหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายปรารถนา ก็คือเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ สุขกามานิภูตานิ สัตว์โลกทั้งหลาย ล้วนปรารถนา ความสุขที่แท้จริงทั้งสิ้น แต่ความสุขที่แท้จริงนั้น เราจะต้องรู้ว่าอยู่ที่ตรงไหน จึงจะได้แสวงหาได้ถูกต้อง ที่จะทำให้ความปรารถนาของเรา สำเร็จเป็นอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นการที่ลูกทุกคนได้รู้จักว่าที่ตั้ง แห่งความสุขสมหวังในชีวิตนั้น อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย จึงถือว่ามีบุญบารมีมาก ที่ได้สั่งสมกันมานับภพนับชาติไปทั่วแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ ในช่วงที่เรายังพอมีเรี่ยวมีแรงเนี่ย ต้องหาให้พบ หาให้เจอ เข้าถึงให้ได้ใจหยุด นี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ พระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวเอาไว้ มาหยุดเป็นตัวสำเร็จ คือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ นิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่ นอกจากนี้เนี่ย ให้ใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆ พอถูกส่วน คือเราทำถูก วิธีแล้วเนี่ย ใจก็จะปรับปรุง จนกระทั่งถูกส่วน ถูกส่วนก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เหมือนหล่นจากที่สูง หรือเคลื่อนเข้าไปข้างใน หลุดจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะละเอียด พอถูกส่วนก็ตกศูนย์ แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน จะลอยขึ้นมา บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ธรรมดวงนี้เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ซึ่งเป็นต้นทางไปสู่ อายตนะนิพพาน ไปถึงบรมสุข ที่ไม่มีประมาณ คืออายตนะนิพพาน สมดังคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เคยกล่าวไว้ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นบรมสุข ต้องในสุขแรกสักก่อน ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน และทำดวงนี้ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆดังกล่าวแล้วนี่นะจ๊ะ ใส อย่างน้อยก็ เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนเพชร ใสๆที่ต้องแสงบ้าง หรือใส เกินความใสใดๆในโลก จะปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่มาพร้อมกับความสุข ที่แตกต่างจากที่ เราเคยเจอทางโลก ที่เราเคยคิดว่านั่นคือความสุข ซึ่งถ้ามาเทียบกันแล้วทางโลกก็แค่ความเพลิน ให้มันเพลินๆนะ หมดเวลาของชีวิตไปวันๆมีเพลินกับเพลียนั่นแหละ แต่ดวงธรรมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมาพร้อมกับความ สุขความบริสุทธิ์ แล้วก็ ความรู้แจ้งก็เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ตัวเรานี้ มีหนทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน หรือมีหนทางที่เข้าถึงความสุข เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวได้ ความรู้แจ้งนี้ก็จะเกิดขึ้น จากการเห็นแจ้งเมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้วนะ ใจหยุดนิ่งตรงนี้ละสำคัญทีเดียว จะดึงดูดให้ เราอยาก หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ นิ่งอยู่ตรงกลางดวงใสๆ พอถูกส่วนก็จะขยายออกไปเอง จุดกลางดวงใสๆก็จะกลายเป็นดวงใหม่ เรียกว่าดวงศีล พอใจเราหยุดในกลางดวงศีล กลั่นจนกระทั่ง ธาตุในใจเราบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้น ก็จะเข้าถึงดวงสมาธิ พอหยุดนิ่งกลางดวงสมาธิก็จะเข้าถึงดวงปัญญา มันจะเป็นดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ อยู่ในกลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติ อยู่ในกลางดวงวิมุตติก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ชุดหนึ่งก็มี6ดวงมันซ้อนกันอยู่ภายใน เป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆ ใจของเราต้องหยุดนิ่งแน่นเข้าไปเรื่อยๆ นุ่มๆ แล้วก็จะเชื่อมเข้าไปถึงกายภายใน คือกายมนุษย์ละเอียด หรือในหนึ่งเรียกว่า กายฝัน คือกายที่ เรานอนหลับ เราออกไปทำหน้าที่ฝัน คือเห็นตัวเองออกไปทำหน้าที่ฝัน แล้วก็กลับมารายงานกายหยาบ จำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรต่างๆเหล่านั้น ปกติจะอยู่ตรงนี้ ตรงกลางกายมนุษย์ละเอียดและกลางกายมนุษย์หยาบ เรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด เพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆกับกายมนุษย์หยาบ แต่สดใสกว่า ในอริยบทสมาธิ อีกในหนึ่งก็เรียกว่ากายไปเกิดมาเกิด ถ้าหมดอายุขัยก็กายนี้แหละออกไปทำหน้าที่ แสวงหาที่เกิดใหม่ กายนี้อยู่ในกลางตัวของเรา เป็นชีวิต ที่ละเอียดลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเชื่อมในธรรมทั้ง6ดวงนั่นแหละ เชื่อมต่อกัน ถึงกายมนุษย์ละเอียดภายใน เมื่อเราเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดภายในแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจชีวิตเพิ่มขึ้น ว่าความจริงแล้วกายมนุษย์หยาบภายนอกนั้น ที่เราเคยคิดว่าเป็นตัวของเรานั้นเป็นแค่เปลือกภายนอก เหมือนเสื้อผ้า บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ของกายมนุษย์ละเอียด ยังมีชีวิต ที่แท้จริงที่อยู่ภายใน ที่ประเสริฐเลิศกว่า ภายนอกอีกเยอะ แต่เราไม่เคยเรียนรู้เลย จนกระทั่งใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่แหละ กายก็จะถูกถอดเป็นชั้น ชั้นชั้นชั้น แบบนี้เข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งก็ไปถึงกาย ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงตัวเรา เป็นกายเดิมของเรา ที่เรียกว่าอัตตา เป็นตัวจริง กายดั้งเดิมตัวจริงจะต้องมีแต่ความสุข ที่เป็นอมตะ สุขอย่างเดียวนะไม่มีทุกข์เจือเลย และก็ไม่มีกิจอย่างอื่นเลยที่จะต้องทำ นิ่งอย่างเดียวในอิริยาบถสมาธิ และชีวิตก็จะสมบูรณ์เต็มเปี่ยม ไม่มีความรู้สึกว่าพร่องหรือขาดแคลนอะไรเลย มีแต่สุขล้วนๆอย่างยั่งยืนทีเดียว เรียกว่ากายธรรมกายดั้งเดิมนี่จะสวยงามมาก สวยงามกว่ามนุษย์ กว่าเทวดา กว่ากายพรหมกว่าอรูปพรหม จะสวยงาม มีเกศดอกบัวตูม ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี อยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรที่ เรียงรายด้วยเส้นพระศกและเส้นผม ที่ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ อยู่บนพระวรกายที่สวยงาม คือกายอันประเสริฐอันเลิศ กว่าทุกๆกาย เป็นชีวิตที่ประเสริฐ ในอริยบทสมาธิ ไม่ยืนไม่เดินไม่นอนนั่งอย่างเดียว แต่มีความสมบูรณ์ในทุกๆอย่าง แตกต่างจากกายมนุษย์หยาบ ที่ต้องมีอริยบทต่างๆ เพราะมีทุกขเวทนาเกิดขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนอริยบท มีกิจที่จะต้องทำอย่างอื่นอีกเยอะ แต่พอถึงกายธรรมแล้ว กิจอย่างอื่นไม่มี นอกจากหยุดนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ นิ่งอย่างเดียว นิ่งในนิ่งเข้าไปอย่างเดียวไปเรื่อยๆเลย เป็นกายสมบูรณ์ไปด้วยธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ คือมีดวงตาที่ มีการเห็นที่แตกต่างจาก การเห็นของมนุษย์ ของเทวดาพรหมรูปพรหม คือจะเห็นได้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต เห็นได้รอบตัว โดยนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปหันซ้ายหันขวาก้มเงยอะไรต่างๆเหล่านั้น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น เรียกว่าญาณทัศนะ มีทั้งจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง มีความพร้อม ที่จะศึกษาเรียนรู้วิชา ที่แท้จริง คือวิชาสามวิชาแปดประการเป็นต้น ตั้งแต่วิชาแรกคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ศึกษาเรียนรู้ การเวียนว่ายแต่เกิดของตนเอง การระลึกชาติหนหลัง วิชาที่สองจุตูปปาตญาณ การเวียนว่ายตายเกิดสรรพสัตว์ภพภูมิต่างๆ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย และวิชาที่สาม คือการขจัด กิเลส อาสวะซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความ ทุกข์ทรมานของชีวิต ความไม่รู้เรื่องราว ความเป็นจริงของชีวิต ความลับของชีวิตของตัวเอง ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ขจัดกิเลส ที่พยามารเขาบังคับบัญชาอยู่ ให้เวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสาม อย่างผู้ไม่รู้ ตั้งแต่ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย กระทั่ง แม้รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงจะหลุดรอดพ้นจากความทุกข์ ปลดบังเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นมาบังคับปัญญา ให้ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมานับ อสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนแล้วเนี่ย ที่เขาบรรลุมรรคผลนิพพานตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็ พ้นไปได้เยอะ แต่ยังเหลือ ตกทอดมาถึงยุคของพวกเราอยู่ ก็แปลว่าเรื่องกิเลสอาสวะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เป็นเรื่องลึกซึ้งนัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกที่บังเกิดขึ้น มันนานมาก แต่สัตว์โลกก็ยังมีเหลืออยู่กระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เพราะนั้นวิชาที่สามนี้ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดา ซึ่งจะเรียนรู้ได้เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ดังนั้นเนี่ยลูกทุกคนก็ต้องให้ความ เอาใจใส่นะจ๊ะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้มากๆเพราะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ ชีวิตของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องทำควบคู่กันไปกับ ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียว เวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ ให้ตั้งใจหยุดนิ่งนุ่ม เบาสบายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ จะประคองใจด้วยการประกอบบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ ไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ หรืออยากจะหยุดใจนิ่งอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่จริตอัธยาศัยของแต่ละท่าน ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ